ตอนนี้เรากำลังมาเจ้าเมืองมารับคุณปู่ นั่งรถ ไปกินข้าวรถกลับไปกินข้าว นี่ใครเนี่ยใครเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย ทำไมทำหน้างั้นน่ะ ฮะ นี่เรากำลังรับคุณปู่ไปกินข้าว ฮะ โอเค เราจะเดินหน้าไปรับคุณปู่พาคุณปู่ไปกินข้าวแล้วนะไปคุณพ่อหิวข้าวไหม ฮะ ไปกินข้าว เจ้าเมือง ฮะ โอเค เนี่ยแล้วคุณปู่ไปกินข้าวแล้ว เจ้าเมืองมารับปู่ไปกินข้าว โอเค นะคุณย่ายืนรออย่างนั้นนะอุ้ย โอเค คนอยู่ข้างหลังไม่ทำอะไรเลย โอเค